นี่แหละเฮามักฮะ นี่ไข่มดแดงป๊าด ตลาดแลงเซโน ไข่มดแดง กองเท่าไหร่ยาย กอง 5,000 เจ้าไปหาเองบ่ เจ้าซื้อเขามาต่อบ่เจ้าไปหาเองเนี่ย โอ้ไปหากับหลาน ผักหวานดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย อ๋อหลายขนาดนี้ ปลา อีตุปลาแค่ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนวันนี้บ่าวสอนอยู่ที่ เซโนเนาะคลิปนี้บ่าวสอนสิพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดแลง เซโนเนาะ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายเนาะประมาณ3 โมงแลง บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดแลงเซโนเนาะมาซื้อของอยู่ของกิน ยามแลงหน่อย ร้านขาย หมากเล่นหมากนาวหมากแตงเนาะหมากอึ อันนี้เป็นตลาดสดเนาะ ตลาดสดเพิ่นเปิดทุกตอนแลง เปิดทุกมื้อเนาะ
แม่ตั้งไว้นั่งเต่านี่ เราเห็นไม่ได้เห็นจะได้
ร้านขายจามเอ็นนะ โซนนี้เป็นโซนขายของกินสุก อันนี้อาหารยำนะประเภทยำ
เงินทอนเด้อเงินทอนสาวเงินทอน
แซนด์วิช โซนนี้ขาย อาหารสดจากธรรมชาตินะจะมี ไข่มดแดงหน่อไม้ นี่ ก็กบเขียดน้อย เขียดน้อยหน่อไม้อันเท่าไรหน่อไม้ฮะ
ห่อห้าสามห่อ10
กอง5,000
ห่อหนึ่ง5,000 สามห่อ
หน่อไม้ไหน
แม่น
3 ห่อ 10,000หน่อไม้ไข่มดแดงเด้
ห่อห้า
กอง 5,000
5,000ของไผเจ้าบ่ 5,000เอาสองกองเลย ไข่มดแดงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวซื้อบ่ทำไม
ไข่มดแดงไปใส่อันออมขี้เหล็กนะ เห็นอยู่บ่ โอ้ยโดนมาให้หนึ่ง มันตลาดนี่อันของกินจากธรรมชาติหลาย ก็เลยมาเลาะ หมากบัวเนาะ หมากบัว
หมักบัวมัน5,000
หมากบัวมัด5,000
ปิดใหม่ๆ
ไข่มดแดงกอง5,000
โดย
โอ้มีเขียดอยู่เนาะเนี่ย
เขียนหน้า
เขียดนา ไปก้านเอาวะ
โดย
เขียดนา นี่แหละเฮามักฮะ นี่ไข่มดแดงป้า ตลาดแลงเซโน โอ้กบ จะขายตัวเท่าไหร่กบ
ตัว10,000
ตัว10,000ขายถูกแท้
ตัวใหญ่บ่ ตัวอีก8,000ก็ได้
ตัวใหญ่แล้วนี่ ตัว10,000เพิ่นว่า
มันใหญ่โพด
นี่มีหมากบัวเนาะนี่ โอ้ขายฮอดเป็ดอะแม่เนาะ เป็ดก็มี ปลาสะอีเนาะ แม่นบ่แม่
ปลา ปลากินหญ้า
ปลากินหญ้าเอ้าคิดว่าปลาสะอี ปลากินหญ้า สอง ปลาทูปลาดุก ขายกองอะไรสาว
5,000
กอง5,000คือกันเนาะ โอ้ซื้ออยู่พุ่นล่ะ เอาไว้มื้อหน้าเด้อ มื้อหน้าอุดหนุนช่วย กอง5,000คือกัน หมักเพชร
เอ้า
<laughs> ເຮົາຖ່າຍແບບ <laughs> ບໍ່ໃຫ້ຕັ້ງໂຕເລີຍ ກໍດອກປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ້ວຍ ໃช่แล้วไหม จักจั่นบ่แม่ เขียดเนาะเขียดน้อย
เอายังมาหอนโมงเพิ่น มาเด้อยายยายยาย กินเพออีออย
อีอ้อยก็เบิดปีแล้วเขาก็หายเลย
อันนี้เป็ดปอก หลายขนาดนี้
นี่ทายไม่เท่านี่นี่
สีขาวบ่มีบ่ดอกกระเจียว มีแต่สี มีแต่สีนี่ ผักหวานดอกกระเจียวเนาะ
นี่ในกระตานี่ เอาถึงโลนะบอกสั่งโล
กองเท่าไหร่สาว กอง 5,000 สีขาวบ่มีเนาะมีแต่สีมี กอง 5,000 เอาแต่ดอกกระเจียวก่อน ดอกกระเจียวผักหวาน
จ่ายแล้วเงิน
เดียวยังจ้า
อ๋อถูกปลา ปลาสด ไข่มดแดง กองอะไรยาย
5,000ลูก
กอง5,000ว่า เจ้าไปหาเองบ่ เจ้าซื้อเขามาต่อบ่เจ้าไปหาเองไง
หากับหลาน
โอ้ไปหากับหลาน เอาในกองหนึ่งยาย เอากองหนึ่งเด้อเอาตัวไข่ใหญ่ๆฮะ เอาตัวนี้ก็ได้นี่ก็ได้
จะกองลูก
กองเดียว เพราะว่าเขาซื้ออยู่เทิงกันสองกองแล้วนะซื้อมาเติมใส่ ผักอีป้านก่อนยาย <laughs> อันนี้เป็นอย่างเครียดว่ายาย
เครียด
เครียด
อันนี้เขียดน้อยอันนั้นเขียดนะ
เครียดน้อย โอ้ตัวนี้ใหญ่ ตกรถยาย
อันนี้แห้ง ยังไม่ได้เงินทอนเลยเหรอ
ปลาบ่ซื้อปลาบ่
โอ
ปลาเด้อปลาเด้อ
้ แมงจีนูนบ่เนี่ย
เออพูด25,000นะ
แมงจีนูน
เออ25,000กีบ ป้านางแซ่บๆมันมีแต่ซีนมันบ่มีกระดูกมันมีแต่ซีน
ให้มาน้อยกินบ่ พามาเรียกเลยบ่ <laughs> โอ้สินแห้งแต่แซ่บเนาะ สินหมูบ่ หน้าก่อนมาหน้าก่อน <laughs> สินหมู ผักหวาน ก็หลายขนาดผักหวานนะ
แล้วที่พุ่นประเทศนะเอาเองอีกได้
ดอกกระเจียว
ประมาณนี้เป็น10เจ้าหา เดี๋ยวเอากล้วยเลย10,000แล้วอ่ะ
ผักหวานดอกกระเจียวพี่น้องไง อ๋อหลายขนาดนี้ ปลา อีตุปลาแค่ ไปเลิกแล้วนี่
ไปสิเอาไปสอยแม่
เจ้าเอาโทรศัพท์เจ้ามา
เออแซงกันเป็นชั่วโมงบางเทื่อท่อก็เป็นชั่วโมงคือกัน
โทรศัพท์เจ้าเด็
ให้บอกกูจังเป็นคนมักซื้อหน้าก็หน้าโลด ซื้อซอยบ่ซื้อลูกบัวบ่ซื้อซอยนะบ่
ซื้อแล้วโอ้ไข่มดแดงเนาะสะออนเด้อ
ซื้อว่าทำไมงามๆ
โอ้ หัวหน้าก่อนแม่ ซื้อหลายแนวเลยบัดนี้ ตลาดแลงเซโน ของอยู่ของกินหลายอีหลีนี่ปลา ปลา
ปลาได้ปลาได้
โอ้ปลาพี่เลย ปลาใส่บ่นี่
เลย
โอ้ เยอะแท้ ขายเป็นโลบ่
เป็นโลกขายเป็นโลกขาย
โซนนี้ขายพืชผักเนาะ พืชผักทุกชนิดพี่น้องเต็มอยู่นี่
แค่
นี่มักมี
ก็ได้ หนัง
บ่ หัวนี่โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่ล่ะ
เอาให้ชาวห้าหมูนี่
โอ้ยเดี๋ยวว่า15
จะไปซื้อของง่ายปะ
นี่หอยเนาะหอยจูบ อ๋อเขียดน้อยหลายขนาด
เนี่ยบอกกี่ห้อยค่ะ
เขียดหอย ตัวตายก็มีเนาะปนกัน
บ่ได้
เห็ดบดดอกกระเจียว
เอามาได้กูพาไปขายเครื่องได้ เอาหาโลบ่ บ่เอามาในมือหาอยากตื้มไปตื้มเบิดฮะ ตึงมึงอย่าพยศ ตื้มจะครึ่งโล ตื้มครึ่งโลสมอยเจ้าโลดเบิด
ไข่มดแดงหลายขนาด
มาเพราะว่า
ก็หาพัน
อ๋อ เอาอยู่ห้าน่ะไม่น่าเด้อ เอาในสามบ่อน โอ้จักรจันทร์ ได้ละแม่ไม่น่ากัน โอ้จักรจันทร์นี่ ขายได้จักรจันทร์นี่ทงเท่าไหร่
ชมสิพัน
ทง10,000จักโต
45
45โต
โดย
10,000
ไม่ใช่ตะแม่ได้ป่ะ
เฮ็ดอะไรกินนี่แจ่วเนาะ
แย่กิน
จักรจันทร์นี่พี่ เอาหยังไปติดเอาอันนี้
เอาตังค์
บ่มันกาวบ่
บ้านทางบนนี้เก่า
ยันว่าเอากาวไปติดเอา
เคย เตะตังสิ
จักจั่นยามมันได้นี่ เออ เอาในถุงหนึ่ง
เอาส่งได้เลยเนาะ
จัก เอาตัวใด ถุงเท่าไหร่อันนี้
ทงละ10ตัวแม่หมดนะฮะ
ถุงละ 10,000เอาใส่บ่รถจักรมันสิบ่ตายบ่เมื่อนี่
ตายดอก
เนี่ยมันตายค่าทางอ่ะ พักพักพัก มาแจวกินก่อน ซื้อจักจั่นเมื่อแจวพี่น้องเลย จักจั่นลายขนาด โอเคเนาะนี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดแลงเซโนเนาะวันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเก็บภาพ บรรยากาศมาซื้อของอยู่ของกินเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนจะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดีปีใหม่บ๊ายบาย